อ่าในที่สุดของที่ข้าสั่งก็มาแล้ว เจ้าตุ๊กตาคนแคระ ดูสิข้าจะทำยังไงกับพวกเจ้าดีเอ่ย อุ้ยเสียงอะไรอะ มันล้มได้ยังไง อ๋อข้าคิดไปเอง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่จะพามาแกล้งคุณลุงกันอีกแล้วนะคะ นี่เราไปเริ่มกันเลยนะคะ อ่า ตอนนี้คุณลุงอยู่ด้านบนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะแกล้งอะไรคุณลุงกันดีนะคะ อ๋อ เมื่อกี้เห็นมีรถอะไรมาส่งนะ วิ เพื่อนๆ เราเจอหุ่นนี่คะ ไปหาอุปกรณ์กันดีฟ้า คุณลุงอยู่ไหนอะ วิวิวิเราไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เราเก็บสกุลไลท์ไว้ก่อนเลย เฮ้ยคุณลุงมา ออกข้างนอกก่อน แม่กลัว อยู่ที่คุณลุงไปไหน คุณลุงออกมาหน้าบ้านนะคะ คุณลุงไปไหนกันไม่รู้ โอ้มาแล้วมาแล้ว คุณลุงมาทางเรานะคะเพื่อนๆ ถอยห่าง ถอยห่างอีกนิด <laughs> ฮัลโหล คุณลุง ฮัลโหล คุณลุง รอรอ เดี๋ยวคุณลุงไปเราจะเดินเข้าไปในห้องเก็บของอีก กันดีฟ่านะคะว่า ในห้องเก็บของจะมีอุปกรณ์อะไรจะแกล้งคุณลุงได้บ้าง เฮ้ยถ้าเราเดินไปทางโน้นอะคุณลุงจะเดินมาไหมอะ คุณลุงคงไม่มาแล้วล่ะ เราเข้ามากันดีฟ่านะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องรีบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณลุงมา หาบนโต๊ะนี้ดีฟ่ามีอะไรบ้าง อุ้ยเราเจอผ้าเทปนะคะ เก็บมาก่อน อุ้ยครีม คุณลุงอยู่นอกบ้านใช่ไหม เราไปไหนต่ออ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราขึ้นด้านบนกันดีฟ่านะคะเพื่อนๆ โอ้ ไปไหนดีอะ ไปหาอุปกรณ์กันนะคะ มีอะไรไหมอะ ไม่มี คุณลุงเดินไปไหนจังเลย เฮ้ย นี่ห้องข้างล่าง เฮ้ย คุณลุงเข้ามาในบ้านแล้วนี่นา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราออกนอกบ้านกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ อ้าว ห้องนี้ล็อกอะ นะ คุณลุงอยู่ข้างนอก นี่ออกไม่ได้อะ เฮ้ย เราออกข้างไหนได้อะ โอ้ย ไปทางไหน ตกใจนึกว่าคุณลุงมา เรากระโดดออกชายบ้านได้ไหม เอ๊ะ ไม่ได้อะ เราไปทางไหนได้อะ ไปทางไหนได้ เราลงไปข้างล่างเราจะเจอคุณลุงไหม เฮ้ย เรากระโดดหน้าต่างเลยค่ะเพื่อนๆ คุณลุงอยู่ไหนอะ หน้าบ้าน นี่ นี่ หน้าบ้านหลังบ้าน หลังบ้านปะ
อืม
เอ๊ะ เรากระโดดลงเลยนะคะ แง่ เรากับดักคุณลุงไว้ตรงไหนดี เฮ้ย คุณลุง อย่าบอกนะว่าคุณลุงออกมาอีกแล้วอะ เราทิ้งกับดักไว้ตรงนี้ดีกว่า ยู คุณลุงขึ้นไปชั้นบนแล้วนะคะ เราไปในห้องเก็บของกันในฝ้านะคะเพื่อนๆ คุณลุงอยู่ข้างบนนานๆเลยนะคุณลุง นี่เราเปิดแล้วนะคะ อุ้ยครีมเราก็ไม่ใช้เราทิ้งไว้ดีฟ่า สกุลไลไม่ใช้เราก็ทิ้งนะคะ เฮ้ย เราเจอตะปู เก็บตะปูก่อนนะคะ แล้วก็ที่ยิงตะปู เฮ้ย เก็บยังอ่ะ อ่า เราเก็บมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮ้ย คุณลุงมาอีกแล้วว่ะ เว้ยเว้ยเว้ย เราหลบคุณลุงก่อนดีฟ้านะคะ อ้าวประตูล็อกอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ เราไปหาค้อนมา เฮ้ย คุณลุงมาไหน คุณลุงมาไหนปะ เฮ้ย คุณลุงมาเปล่าอ่ะ ไม่ คุณลุงมาจริงด้วย เรานี่ก่อนเรานี่ก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เว้ยเว้ยเว้ย
ห้องห้องเก็บของห้อง พักผ่อน
โอ้ใช่ใช่ เราเข้าไปในห้องเก็บของคุณลุงมาข้างไหนแน่เนี่ย
ก็เดินลงมานี่
เราไปเอาค้อนก่อนนะคะ อ่าเราเอาค้อนเราย้อนไปเลยไปข้างไหนดิ
น้อยจ้าเลย
ฮะ
น้อยก็จ้า
คุณลุงมาข้างไหนแน่น่าไง พ่อ อึ๊บ
ไม่ได้ยินเสียงลุงพูด
เมื่อกี้ไง
จะไปไหนกันเนี่ย
นี่ไงห้องนี้
ไปทำไม
ทำไมอ่ะ
หาอะไร
เราก็ไปหาอะไรในห้องเก็บของนะคะห้องลับห้องลับห้องลับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเพื่อคุณลุงมา อุ้ยเราเจอหุ่นด้วยอ่ะ อ่า เรามองรอบๆก่อนนะคะเพื่อนๆอ้าว เราเจอเจ้าหุ่นในนี้แล้วนะคะในรัง เราเก็บไปก่อนที่ฟ้าค่าเผื่อต้องจะต้องใช้อะไร เฮ้ยถ้าเราออกไปเราจะเจอคุณลุงไหมอะ
เออ
อ้าวทำไงอะ มันขึ้นได้ไหม
เรา
จะทำไงอะ
เราตาย
จริงปะ คุณลุงผ่านไปแล้ว คุณลุงไม่เห็นเรานะคะ แอบก่อนเราแอบก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณลุงไปไกลๆเราก็ค่อยออก แล้วก็ไปหน้าบ้าน ไปไกลยัง
นี่ พอแล้ว
นะไง เราก็ออกไปเลยนะคะเพื่อนๆทางไหนอะ หาทางออกไม่เจอ
ใช่อย่างนั้นครับข้าว
ก็ไม่รู้นี่
ไม่ต้องเลยคนรักกำลัง
ทางไหนทางไหนนี่ป่ะเนาะ
เออ
เฮ้ยคุณลุงมาถึงไหนแล้วล่ะ อ่าตอนนี้แม่ก็นึกอะไรออกแล้วนะคะ นี่เราเอามาสลับหุ่นกันดีฟ้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นึกออกแล้ว ยิงยางลมรถใหญ่ของคุณลุงดีฟ้า นี่ อ่ายางแบนแล้วนะคะ นี่เราก็มาสลับหุ่นกันดีฟ้า นี่สลับไปเลยค่ะ นี่แล้วก็เอาปืนไว้กับหุ่น แล้วก็เอาประเทปพันนะคะทำเหมือนหุ่นจะยิงคุณลุงนะคะ นี่ทีนี้เราก็แกล้งสำเร็จแล้วนะคะ เราไปรอดูผลงานกันดีฟ้า คุณลุงเดินช้าจังเลย อ๋อ คุณลุงมาที่รถแล้วนะคะ อ่า เราแกล้งคุณลุงสำเร็จนะคะ แม่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ